สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พามากินบะหมี่แห้งเลยค่ะ แม่บะหมี่แห้งหมู ไส้อ่อน ตับค่ะพี่น้อง ตับ ลูกชิ้นค่ะ อันนี้หมูต้ม หมูต้มนะคะพี่น้อง หมูสิ้น กระโดด หมูสิกระโดดลงจากเขียงแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องปองปายมาเด้อค่ะ สุขุสุขคนมา มาเด้อน้อง มาเด้อน้องทราย มาเด้อทราย กินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งน้ำเอื้อย มาเด้อไอ้หมอลำซิ่ง มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อเจ๊ ตับ ตับน้ำกัน ตับหมู บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งหมูนะคะ บ่แม่นบะหมี่แห้งหมูแดงนะคะ บะหมี่แห้งหมูสับ หมูสิ้น ตับ ไส้อ่อน ขายดีดีนะ รสอันนี้ อันนี้รสชาติมันขายดี ก๋วยเตี๋ยวแล้ว ขายดี กินซ่าๆกินเรื่องบ่ได้พี่น้อง แขวบ่ดี เฒ่าแล้ว สำลัก ถึงจะดีตาว เตือนบะหมี่จะดีตาวได้พี่น้อง เอาเลยค่ะเด้อ เวลาได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวแลง มากินน้ำกัน คาบเดียว อิ่ม พอ กินแล้วคาบเบื่อ กินข้าว กินแล้วคาบเปลืองพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิป กินบะหมี่ให้เบิ่ง เพื่อพี่น้องอยากเบิ่งนำอยาก แซ่บนำบ่แม่นเบิ่งนำ <laughs> มาเบิ่งนำแล้วก็ อยากกินแล้วก็ไปหาซื้อมากินเด้อค่ะพี่น้อง ยุคนี้อะ ทำกินเองมันก็ มันกินผู้เดียว ทำกินเองมันก็บ่บ่คุ้มดอกซื้อเอาดีกว่า คันอยู่หลายๆสี่ห้าคนทำคุ้มอยู่ คันอยู่ผู้เดียวซื้อเอาดีกว่าพี่น้อง คุ้ม ห่อละห้าหกสิบบาทหรือห่อละร้อยก็คุ้ม ซื้อเครื่องปรุงมาร้อยสองร้อย กิน ชามเดียว บ่คุ้มแล้ว มันต้องอยู่หลายๆคน อยู่ผู้เดียวต้องซื้อเอาคุ้มกว่า อืม ขนมตาลพี่น้องขนมตาลมาเด้อของหวานล้างปาก ตบท้ายด้วยน้ำตาลพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ ขนมตาลนำกัน ของหวานตาม ของคาวไปแล้วของหวานตามเลยพี่น้อง ขนมตาล หากินยากซุมื้อนี้ บ่ค่อยมีแล้วขนมตาล หายาก บ้านนอกก็บ่ค่อยมีเลยค่ะ ตาลเขาฟันถิ้มหมดแล้ว บ่มีต้นหยังเห็นแล้วขนมตาล ต้นตาล ตัวนี้ โค่นถิ้มหมดแล้ว อันกินก็จะไปกินตลาด ลูกตาลก็ต้องไปหาตลาดพี่น้อง ตลาดมีขายลูกตาล นำบ้านบ่มีแล้ว อันนี้ขนมฟักทอง ค่ะพี่น้อง อันนี้ขนมฟักทอง นี่น้ำตาล อันนี้ฟักทอง น้ำตาลแซ่บ มาห่อนี้เหลือไว้ให้น้องสาว น้องสาวทุกคนเลย น้องสาวหลายค่ะ น้องสาวมีเป็นร้อยมาเด้อพี่น้อง มาเด้อน้องๆ พูดผิดพูดถูก มาเด้อน้องๆ น้องสาว กิน หยังล่ะ ขนมตาล เออ ลืมหน้าลืมหลังแล้ว <laughs> กินอยู่ก็ยังลืมอยู่เนาะ <laughs> เฒ่าแล้วเนาะ มันสิเฒ่าแล้วเด้ ให้เฒ่าต่อไปอีกอยู่ น้ำตาลกัน <coughs> ขนมฟักทอง แข็ง แข็งแข็ง แข็งนิดนึงค่ะพี่น้อง บ่ค่อยนุ่ม อ่ะ เอามือเคี่ยแล้วพี่น้องมานี่ มือเคี่ยแล้ว บ่ทันใจ มือบิดปึ้ง <laughs> ลงเวทีเด้อค่ะพี่น้องมานี่ ได้เวลาลงเวทีแล้วอิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องที่มารับชมคลิป อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อค่ะเด้อ เงินทองไหลมาเทมาเด้อค่ะพี่น้อง โฆษณาเขาหลายๆ ผู้ใดผ่านแล้วก็โฆษณาเขาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ผ่านก็ให้ผ่านเร็วๆ คลิปปังๆกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สิไปหาอยู่ค่ะ แต่ว่าไปช้านิดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ บางเทื่ออั่นหาคลิปบ่พ้อก็มีค่ะ บางเทื่อมันเลยมาหลายมื้อ เพื่อนบ้านยังบางเทื่อมา สองสามชั่วโมงก็ยังบ่กล้าไปหา กลัวทรัพย์หลุด แต่บางเทื่อ ให้ท่ามื้อสองมื้อ บัดนี้หาคลิปบ่เจอค่ะพี่น้องมันเลื่อนไปแล้ว <laughs> แต่พยายามหาคลิป ให้เจอแล้วไปหาเพื่อน บางเทื่อก็บางคนก็อาทิตย์หนึ่ง บางคนก็สองอาทิตย์บางเทื่อก็ห้ามื้อหกมื้อ อาทิตย์หนึ่งอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อมันเลยมาแล้ว มันก็หาคลิปของเจ้าของบ่เจอหาหมู่บ่เจอ ก็จะเข้าไปหน้าคลิปแบบนี้ย้านผิดกฎอยู่ แต่ว่าก็มันก็ต้องไปหา เพราะว่าเลื่อนหาคลิปอันอยู่ หน้าที่เรา บ่ผิดกฎนั่นหาบ่เจอค่ะพี่น้องเว้าบ่ถูก ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ที่มารับชมคลิปบ่ค่อยมีสาระปานใด ไร้สาระอยู่ค่ะ แต่ว่ากินให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ